สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับที่ดินสวยนครนายกบายแต้วค่ะ คลิปนี้นะคะแต้วจะพาทุกคนไปชมที่ดินติดทางหลวงชนบทใกล้เขาใหญ่เพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไปเลยค่ะ ไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือถนนหน้าแปลงนะคะ หน้าแปลงจะติดถนนทางหลวงชนบทค่ะ ทางหลวงชนบทเส้นนี้นะคะ เส้นปจ 4005 ค่ะ ถนนกว้างประมาณ 10 เมตรเลยนะคะ เราเข้ามาชมบริเวณด้านในของพื้นที่กันค่ะ อย่างที่แต้วบอกนะคะ พื้นที่แปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ หน้ากว้างประมาณ 25 เมตรค่ะ ในพื้นที่ก็มีปลูกมังคุดนะคะ มีปลูกมังคุด ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียนค่ะ มังคุด 3 ต้น เงาะ 2 ต้นค่ะ แล้วก็มีทุเรียนประมาณ 3-4 ต้น แล้วก็มะม่วงค่ะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ ห่างทางขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีนประมาณ 2 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างอ่างเก็บน้ำวังบอนประมาณ 3 กิโลค่ะ ห่างเมืองนครนายกนะคะ ประมาณ 18 กิโลค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ นัดชมพื้นที่ นัดชมกับแต้วได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กับแต้วที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ แปลงนี้มีบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่นะคะ ให้คนเขาเช่าอยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้เช่าแล้วนะคะ ซึ่งคนเช่าเขาก็จะทำอาชีพปลูกต้นไม้ขายค่ะ เพาะต้นไม้ขาย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เช่าแล้วนะคะ บ้านมีบ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ 228 หมู่ 2 ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ บ้านก็ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่เนาะ รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อย่างที่แต้วบอกค่ะ ตรงนี้นะคะที่แต้วยืนเห็นวิวเขาใหญ่ชัดมากๆเลย แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ ถ้าสร้างบ้านหรือว่าเป็นคาเฟ่มองเห็นวิวเขาทำเป็น2ชั้นสูงๆนะคะ เห็นวิวเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ หน้ากว้างแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้างประมาณ 25 เมตร ลึกทั้งสองฝั่งนะคะ ประมาณ 79 เมตรค่ะ แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ กว้างประมาณ 26-27 เมตรค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามารถปลูกสร้างบ้านได้เลย หรือจะทำคาเฟ่น่ารักน่ารักร้านอาหารน่ารักน่ารักริมถนนได้เลยค่ะ ในกรณีที่จะปลูกบ้าน แต้วมีทีมงานที่จะดูแลยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการยื่นสินเชื่อ ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างบ้านนะคะ หรือว่าจะปลูกบ้านแต้วก็มีทีมงาน รับออกแบบ รับปลูกสร้างบ้านนะคะ ตามแบบของคุณลูกค้า หรือว่าจะให้ทางทีมงานของแต้วเขียนแบบให้ก็ได้นะคะ เขียนแบบแล้วก็ยื่นธนาคารได้ค่ะ หรือถ้าไม่ยื่นธนาคารก็ปลูกตามแบบของลูกค้าได้เลย ลูกค้าสนใจนัดชมได้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ซ้ายขวา ไม่ต้องกลัวว่าจะเปี่ยวนะคะ หน้าแปลงก็ติดถนนลาดยาง ทางหลวงชนบทปจ 4005 ค่ะ เดินทางสะดวกไม่ว่าจะเข้าเมืองหรือว่าจะไปเขาใหญ่ แล้วก็จะมีคาเฟ่มากมายเลยนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเดินทางสะดวกค่ะ ไปเขาใหญ่ข้ามไปฝั่งโคราชก็ได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมพื้นที่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแต้วได้เลยนะคะ จะปลูกสร้างบ้าน หรือว่าจะปลูกคาเฟ่ร้านอาหาร แต้วก็ยินดีนะคะ มีบริการให้ด้วยนะคะ ปลูกสร้างบ้านทำรั้ว รีโนเวทปรับปรุงบ้าน ในกรณีที่ลูกค้าท่านอื่นสนใจนะคะ ในแปลงอื่นๆ ถ้าเกิดว่าซื้อบ้านแล้ว อยากจะรีโนเวทบ้านนะคะ ก็สอบถามแต้วเข้ามาได้เลยสำหรับแปลงนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนจะปลูกสร้างบ้านก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแต้วได้เลยนะคะ พายื่นสินเชื่อด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการยื่นสินเชื่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลย ที่เบอร์แต้ว 0847793287 ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นทุเรียนนะคะ ตรงนี้คือบริเวณด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ กว้างประมาณ 26-27 เมตรค่ะ เจ้าของเดิมล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นรั้วลวดหนามนะคะ มีแค่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างสองข้างค่ะ ด้านหลังไม่ได้มีรั้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ มาซื้อที่ดินแปลงนี้ ต้องการที่จะทำรั้วเพิ่มเติมนะคะ มีหลายแบบเลย ที่บ้านแต้วก็รับบริการทำรั้วด้วยนะคะ พื้นที่ดินแปลงนี้นะคะ 1 ไร่ 39 ตารางวาค่ะ ราคาขายราคา 2,900,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดชมได้เลย ราคาต่อรองได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแต้วได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ ทุเรียนมีดอกแล้วนะคะ ทุเรียนจะมีประมาณ 3-4 ต้นค่ะ มีเงาะอยู่ 2 ต้นอยู่ด้านหน้านะคะ ดอกเยอะมากดกมากเลยค่ะ แล้วก็มีมังคุด 3 ต้น มีมะม่วง ต้นนี้จะเป็นต้นพยุงค่ะ แต้วฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ 1 ไร่ 39 ตารางวา ราคา 2,900,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่าย เดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ ใกล้เขาใหญ่แค่ 2 กิโลเมตรเองนะคะ ฝั่งปราจีนทางขึ้นเขาใหญ่ค่ะ ด่านเก็บเงินฝั่งปราจีน ห่างแค่ 2 กิโลเมตรเองนะคะ อ่างเก็บน้ำวังบอน 3 กิโลค่ะ นี่ด้านหน้าเห็นไหมคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะคะปจ 4005 ค่ะ เหมาะแก่การทำคาเฟ่ร้านอาหาร หรือลูกค้าจะปลูกสร้างบ้านก็ได้นะคะ เงาะ ต้นนี้เป็นเงาะนะคะ ดอกเยอะมากๆเลยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับแต้วได้เลย แต้วฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ 1 ไร่ 39 ตารางวา ราคา 2,900,000 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต้วฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ เดี๋ยวจะมีที่ดินนะคะ ที่ดินบ้านสวนหรือว่าที่ดินเปล่าๆนะคะ มาให้ชมอยู่เรื่อยๆค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงไหนนะคะ หรือว่าบ้านสวนหลังไหนที่แต้วลงในช่องนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ของแต้ว 0847793287 ค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ แต้วไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง มีความสุขมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ